พี่ดูนะ วันนี้จะมีคนตายอ่ะ ตายหญิง แต่เพราะแม่แคนดี้ เออแม่แคนดี้ที่รัก
ว่าไงจีซัส
ฮะ อะไร อะไรอะไรของพี่อ่ะ แคนดี้ที่รักของพี่เออ มาละมันเกิดละนู่นอ่ะ เดี๋ยวผมโทรหามันด้วย
มึงก็ด่ามันแรงเกินไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลผมยังไม่ได้ด่ามันสักคำเลย
โอเคกูขอโทษ
ฮัลโหล ฮัลโหลเออเออกำลังไปนะรออยู่ตรงนั้นแหละ โอเค ผมยังไม่ได้ด่ามันเลย
แต่จะฆ่ามันเลยจริงเหรอแฟรงค์
ฆ่ามันเลย
อย่าทำอย่าทำมันเลยเหี้ยสงสารมัน
เอ้ยพี่เนี่ยพี่จะสงสารอะไรตอนแรกยังบอกมันเลี้ยนอยู่เลย
กูไม่ได้บอกมันเลื้อน แต่กูเห็นมึงพวกมึงด่ามาแล้วกูฆ่าไม่ลงว่ะเหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวผมฆ่าเอง จับมือมาตีนแทงอะพี่ ผมชอบนักแนคนอย่างเงี้ยผมเห็นหลายคนละ เราโดนอย่างนี้แหละให้แม่งเสียดายอะพี่เอาง่ายให้แม่งให้แม่งเป็นบทเรียนในชีวิตอะ
ไม่ลองนึกถึงดิถ้าสมมติว่าของถ้าเป็นของเราอะอย่างเงี้ยเหี้ย
เอ้าแต่ผมไม่โง่ไปนั่งเสียใจนั่งทำแบบนั้นนะ
ไม่แต่ของในตัวมันทำมานานไงไม่เหลือไว้ให้มันหน่อยเหรอ
เออ อะไรนะ
ของที่มันฟาร์มมามันก็ฟาร์มด้วย
พี่สงสารมันเหรอตอนเนี้ย
สงสารดิกูดูพวกมึงด่ามันดิเหี้ยด่ามันซะแบบ
ผมผมไม่ได้ด่ามันเลย
บูบี้เลยเหี้ย
ผมไม่ได้ด่าเลยไม่มีคำไหนคำด่าสักคำผมบอกว่าแค่มันตายเพราะผู้หญิงเนี่ยผมด่าตรงไหน ก็พูดความจริงทางนั้นน่ะ
โอเคจีซัสโอเค
มันตะไอ้มันอยู่ตรงนี้นี่ ของไรองุ่น เชื่อดิตอนนี้มันไม่อยากตายแล้วพี่ มันโดนด่าจนตาสว่างอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปทำมันเลยสงสารมัน แต่ที่ที่มันมาทำมาแบบมาเป็นโจรปล้นอะไรเงี้ยกูต้องตีมาชนเรื่อยๆเงี้ยมันก็จริงแหละมันก็ผิดแหละ แต่พอพอกูเห็นพวกมึงด่ามันแล้วมันเล่ามันไม่รู้มันพูดจริงหรือเปล่าแต่กูกูรั่วว่ะ
เอาแน่นอนผมผมมองผมมองตาเดียวผมรู้เลยอะว่ามันเป็นอะไรมาเห็นไหม
ไหนมันอยู่ไหนอะ
ไม่อกหักก็เมาพี่เชื่อยัง มันไม่กินข้าวอ่ะพี่ เอาข้าวให้มันกินหน่อยดิพี่ ตายอ่ะ พี่เอาข้าวให้มันพี่
กูต้องมานั่งฟังเฮียอะไรวะเนี่ย
อ่ะ กินงำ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  เอ้ยตายยังเป็นภาระอีก
จริงจีซัส
เอามันไปให้น้ำเกลือก่อนพี่ เอาไม่ได้เข้าวอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนกันอะ อะไรนะ ไปฆ่ามันก่อนไปไหน ฆ่ามันก่อน ฆ่ามันก่อน อย่าให้เสียเที่ยวฆ่าคนเล่นๆน่ะคนหนึ่งอ่ะให้เขาให้ผู้หญิงสมเพศมันอ่ะ เขาไม่เขาไม่รู้หรอกเขาไม่เหลียวแลมัน
สรุปมึงกับกูจะมาฟังไม่ใช่เหรอวะแฟรงค์
อ่ะพี่ฟังแล้วขึ้นไงพี่ แม่งเห็นแล้วมันขัดใจ
<laughs> โอเคน้อง
ควรตายแล้วคนอย่างนี้ ไม่ไม่ควรอยู่หรอก คนโง่ๆจะได้หมดจากโลกเราไปสักทีพี่ให้มันตายไปเถอะ
ยายเขาหายไปจากโลก
ป่าน
Familie เลยน้อง
ป่านนี่เขาก็สวีทกับอยู่กับแฟนใหม่เขาอะ
ยายเขาหายไปจากโลกแฟมิเลียเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่นั่งแดกเหล้า สบายใจ เมาปุ๊บหลับหลับมาอ่ะเมาเมาปุ๊บลืมลืมก่อนลืมแล้วก็หลับอ่ะตื่นมาก็เศร้าเหมือนเดิม เนี่ยมันต้องตายแล้วถูกแล้วพี่ มาตินมาตินมาฆ่ามันก่อนมาตินเดี๋ยวมึงไป
ข่วยเอ้ย ดูผมจนพอยช่องเป็นแสนแล้วเหรอใช่เหรอ เอาดีๆ จริงไหมเนี่ย
เอ้ยเองเองเอาวัยรุ่นขอพูดมาหน่อยดิวัยรุ่น ก็ก็ติ เออแบบนั้น ร้องไห้ไหมตอนแรกอะร้องไห้ไหม
นะครับ
วันหนึ่งแล้วก็ไม่ร้องอีกละ แล้วก็เศร้าอย่างเดียว
ก็ยังเศร้าอยู่
กินข้าวไม่อร่อย อ่ะ
ตาย
เอ้ย
หมอ
ตาย
เป๊ะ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 
หมอครับ ให้ให้น้ำเกลือมาหน่อยครับ พี่มีรถสี่ไหมพี่เอามันไปด้วยอะเอา
แก แกก็ไวเกิน
ไม่มีว่ะ
มันไปสู่สวงสวรรค์อะ
หนี
หมอหมอหมอ
ความไวมันเป็นของปีศาจอันเนี้ย บอกกระเป๋าห้าแปดศูนย์ค่ะ
เอาคุณหมอฉีดน้ำเกลือให้เขายังครับเนี่ย
ฉีดแล้วครับฉีดแล้ว
อ่า ก่อนตายอยากกินอะไรน่าจะกาแฟเอาไป
เฮียแฟงยังเฮีย
แล้วมันให้ของ งงๆอ่ะกินกินกิน ก่อนตายอยากกินอยากได้อะไรสเปรย์ หมอมีสเปรย์ไหมขอซื้อต่อหน่อย
มีมีครับ
เอาให้เวนเนี่ยครับ เลขแปดเจ็ดแปดเจ็ดห้า
ซิกพอยต์หนึ่งแสนเลยนะพี่ก็ดูเอากันว่าซิกน่ารักขนาดไหนโอ้ยเฮียซิกเด็กเฮีย
โอเค หมอกระเป๋าห้า
สัตว์เด็กเฮียด่าเพื่อนกูเฮียซิกซี่ไอเด็กเป็ด
เป็นไงเสียงแบบนี้ชอบไหม ชอบไหม หมอหมอมีแฟนนะครับ หมอมีแฟนนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยังไม่มีแฟนมึงอดแล้วเพราะมึงจะตาย
เว้ย
เรียกอะไรนะครับหมอ
ไอ้ที่นี่มันเอาสุดไม่เอาทรงเลย
ห้าแปดศูนย์
มึงชอบไหมเสียงแบบเนี้ย ชอบไหม ก็ก็จิมึงชอบไหมเสียงแบบเนี้ยอ่ากระกระซิบกระซิบบอกกูก็ได้ ชอบไหม
ชอบครับ
อะไรนะ
ชอบครับ
เออชอบแต่มึงอดละเพราะมึงจะตาย มานี่มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูแทงแล้วกูค่อยชุบนะมานี่มานี่ มานี่มานี่มึงมานี่ อ๋อ เอ้ยมึงยืนอยู่เฉยๆดิเอา เอ้ยพี่มีพี่มีเปพี่มีเปห่อมันไหม ไม่ครับผมจะอุ้มเพื่อนผมครับหมอ โทษทีโทษทีครับ
ไม่
เขาเพื่อนผมครับ ซอ sorry ครับ sorry อ่าไม่ไม่ไม่เชื่อถามเขาดูเอ้ยขอขอขอพูดมาหน่อยดิ นี่เองเองเอง
อ่ะเราเราเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายออกจากเขตโรงพยาบาลได้นะคะวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
เอาเหรอเฮ้ยงั้นมึงต้องไปตายข้างล่างว่ะเอาใหม่เอาใหม่ชุบชุบชุบมันใหม่ครับ
โหยเฮ้ย อีเหี้ย ไอ้ที่นี่ก็ไม่รู้จะเอาสุดไปไหน
นี่ชอบครับชอบครับ
หมอกระเป๋าห้าแปดศูนย์ค่ะ
อ่า เอ้ยมึงเดินมานี่ดิมึงเดินมานี่ดิหมอหมอหมอชื่ออะไรครับ
หมอจิ๊บครับ
หมอจิ๊บมีแฟนนะครับ
มีแล้วครับ
โอเค
ครับ
ถ้าถ้าเป็นอันนี้น่าจะตายรอบสอง <laughs> น่าจะตายซ้ำตายซ้อนนะมึง มาดิมาดิมา เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาพาพาไปหาความสุขก่อนตาย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันแบบซ้ำเติมเหมือนกันไอ้เหี้ยแฟรงค์ไอ้สัตว์
อะไรนะครับ ไม่มีอ่ะแบบเสียงแบบนี้ชอบไหม อ่ะกระซิบกระซิบ
ไม่ใช่ทางครับ
ไม่ใช่นะ เลือกด้วยนะมึง มามามึงเดินมานี่มานอกเขตโรงพยาบาลเนี่ยมา เดินมานี่เดินมานี่ พี่พี่อาเธอร์มีห่อไหมพี่
เออมาเอาหอบไป
เอามาพี่เอามาผมจะพามันไปฆ่าละ มามาอ่ะก่อนก่อนตายก่อนตายมาทางนี้มา โอเคไม่ต้องละตายไปเลยมึงอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปพี่ปะเดี๋ยวผมพามันไปสู่สวงสวรรค์น่ะ
โว้ย กูต้องมาเจอไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
ฮัลโหลมาร์ติน มาร์ติน
พี่จะพาผมไปสวรรค์เลยเหรอพี่
เออ เป็นคนดีไง น่ะคนดีจะตายแล้วได้ขึ้นสวรรค์น่ะชอบไหมล่ะ
ผมอยากลงนรกอ่ะ
แต่กินเหล้าดูดบุหรี่ผิดศีลข้อห้า
อยากลงนรกอ่ะ แต่เขาไม่น่ารับผมอะผมไอ้นี่เกินไป
เออ ใช่เหรอ
นะครับ
น่ามันน่าตายนะคนอย่างนี้
นะครับอยู่ไปก็ลกโลกครับ
เห็นไหม สมควร
แต่แต่ผมเริ่มคิดได้แล้วนะตอนพูดกันแต่ก็นั่นแหละพูดไปแล้วไงลูกผู้ชายด้วย
อ่า มามามาตีนมาตีนมันมันบอกอยากตายมันบอกมันลูกผู้ชายมันมันบอกอยู่ไปก็โลกโลกเร็วๆมาฆ่ามัน
ผมบอกลูกผู้
เร็วๆอีกหนึ่งนาทีเร็วๆ เอ้ยเร็วๆมาฆ่ามันมาแค่หลับหูหลับ
ไม่เอง เองก็ให้โอกาสมันพูดก่อนให้โอกาสมันพูดเมื่อ
แค่หลับหูหลับตาแทงมันอ่ะเออมันก็ตายละ
เมื่อกี้เองจะพูดว่าอะไรนะ เองจะพูดว่าอะไรนะ
ผมเริ่ม เริ่มคิดได้ไงเวลาพูดกันมา
เริ่มคิดได้เฮียมึงมาคิดได้เฮียอะไรตอนเนี้ยตอนมึงจะตายอ่ะ
ก็คือไม่อยากไม่อยากตายใช่ไหม
ใช่
เนี่ยคนโง่อ่ะมันจะมันมันมันจะมาคิดได้ตอนมันจะตายอ่ะไม่ก็ตอนมันจนตอก
แล้วมึงจะไปยอมรับสัญญาตายทำไมวะ
มา มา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 ไอ้นี่
ตอนนั้นมัน ไม่คิดอะไรเลยครับ
มาเขาบ้านฟาเตสเนี่ย
อันนี้นะ
มันอยากตาย
แฟงแฟงใจเย็นน้อง แล้วเองมีของอะไรบ้างอ่ะ
มีไม้บล็อกห้าปากฉลามและปืนบล็อกสี่ครับ
ใช่หรอ
ครับผม
ทำไมพี่นี่มา
รับฝากไหม รับฝากไหม เอาไหมเดี๋ยว เองมีน้องชายไหมถ้ามีน้องชายเมื่อไหร่เองก็มาฝากไว้กับพี่ก่อนเลยถ้าน้องชายมาพี่ก็เอาคืนให้
เออ
เอาไหม
มามาเขาบ้านฟาเตสเลยขึ้นมาตรงจุดชมวิวนะ
มีน้องชายไหม เองชื่ออะไร
ไม่มีครับไม่มี ชื่อก๊อตจิ
เออ
น้องชายชื่ออะไร
มันอยากตายพี่พี่มามามาเขาฟาเตสเนี่ยเขาค่ายทหารน่ะตรงจุดชมวิวอ่ะเดี๋ยวผมส่งจีให้
ไม่มีครับไม่มี
เบอร์พี่เบอร์อะไร
ไม่ตอนนี้คิดได้ยังตอนเนี้ย
คิดได้แล้วครับ
คิดได้ก็ปล่อยเขา
เบอร์เบอร์พี่
แฟงคิดได้ก็ปล่อยเขาไปแฟง
ปล่อยอะไรไม่ปล่อยให้มันตายไปเนี่ยดีละ
แฟงเจนแฟงของเขาก็ฟามา อันนี้ฟามือไหมของ
ฝ่ามือครับแล้วก็มีกาชานิดหน่อย
แล้วผมฟาร์มมากับมันไหม
แฟงเจนน้องแฟงสงสารเขา
เออ เนี่ย เนี่ยคนเราอ่ะมันมักจะคิดได้ตอนมันจะตายไม่ก็มันตายไปแล้วอ่ะพี่
มีมีน้องชายไหมเผื่อน้องชายแบบบินบินมาอะไรเงี้ย เอาของฝากไว้กับพี่ก่อนไหมพวกปืนไม้บวกห้าปากหลามอะไรเงี้ย ถ้าน้องชายมาเดี๋ยวพี่ก็ยื่นยื่นให้ เอาไหม งั้นเรียกนายกมาทำสัญญาเอาของไหม
ของอยู่ไอ้นี่มันอยู่ในตู้
ฝากฝากไว้กับพี่ไหม
เนี่ยสัญญาตายอ่ะรีตัว โนสน
แฟงเจนก็ให้โอกาสเขาหน่อย อ่ามีอะไรจะพูดไหมเผื่อฟังเข้าหูน้องผมจะได้ไม่ทำอ่าเราเราเราฟังเขาก่อนเราฟังเขาก่อน
อืม ไม่พี่ รู้ไหม มันเพิ่งไปกล่าวไอ้มันมันเพิ่งไปคิดได้ตอนไหนรู้ไหมตอนมันได้ยินเสียงหมอคนเมื่อกี้มันบอกชอบครับชอบครับ
ไม่ใช่ครับคิดเริ่มคิดได้ตอนที่จะในคุกอะพอ
อ่ะ
ลุงพูดกันไงผมตอนแรกก็ไม่นี่หรอก เริ่มคิดได้ตรงที่เขาพูดกันเยอะ
เราไม่น่าไปบอกมันเลยเนาะน่าจะให้มันตายตายไปอ่ะดีละ
ไม่ไม่มีมีอะไรจะพูดไหมแบบบางทีน้องผมใจใจอ่อนไงแบบไม่เอาอะไรเงี้ย
ไม่มีอะครับ ผมไม่เคยใจอ่อน
เราเราฟังก่อนเราฟังก่อน มีไหมครับมีไหม
หาวเท่านั้นน่ะทำให้ผมมีน้ำตา เนี่ย ลงมาเลยมาตินมาฆ่ามัน อ่ะคุยคุยคุยกับมันก่อน
ชุบไม่ต้องชุบ
ก่อนมันตาย
ไม่ต้องชุบยังไม่ต้องชุบดิ
อ่าให้มันนอนคุยไปแล้วกัน
โหย
ไม่เรามาคุยกันก่อนแฟรงค์
อีเหี้ย
เอาไม่เอาแล้วคนนั้นเขาไม่มา เราจะยืนแอคอะไรมาคุย อะ
<coughs> สุดท้ายเขาคุยกับผมก่อน
ถ้าถ้าก็คือแฟรงค์อยากฆ่ามันว่างั้นหรือว่า
เออฆ่ามันไปเลยให้มันตายไปเลย
อันนี้อันนี้เหตุผลของตินนะ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะบอกเหตุผลของตินก่อน คือเขาคืออากิเนี่ยสำหรับตินอะมันมันผิด แต่มันไม่ได้ผิดขนาดนั้น แล้วมันก็มีตัวตนบนโลกใบเนี้ย มาหลายปีละ แล้วตินอะ ก็ไม่ได้อยากจะฆ่ามัน
อืม
ขนาดนั้น
เพราะว่าที่เราไม่อยากฆ่ามันเพราะว่าเราไปฟังเรื่องของมันมา
ไม่ใช่เพราะตินอะเคยทำมาแล้วแฟรงค์
ตอนแรกเรายังอยากเอาอาวุธมันหายอยู่เลย
ตินเคยทำทำมาแล้ว เอามาหามันหายอะได้ไม่ติดดิ เอาเลย ตินไม่ได้สงสารมันหรอกนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันด่ามัน มันด่าครอบครัวหรือมันลองให้มันลองทำคนในครอบครัวเราดิ ตินแทงอยู่แล้วตินไม่เลือกอยู่แล้ว แต่นี้มันไม่ได้ขนาดนั้นเอง ตินไม่อยาก
เอางี้เอางี้
ให้มันเป็นครั้งที่สองแล้วเขาจะเปล่าแฟรงค์
โอ เอางี้ ตอนเนี้ยมันกำลังมาคิดได้ตอนที่มันกำลังจะตาย งั้นชุบมันขึ้นมาให้เหมือนมันกำลังจะตายให้มันสั่งเสียสั่งอะไรทุกอย่าง
อืมก็ให้มันหวั่นไปแค่นั้น
อ่าอ่านั่นแหละนั่นแหละ
สรุปเรื่องนี้ เรื่องของตินแต่ร้อนที่มึง
ไม่ ไม่พี่ผมขึ้นแทนไง
ไอ้เหี้ยแพง
ผมขึ้นแทนไงพี่มันขัดใจอ่ะ
ไม่ก็ถ้าเออก็สมเนี่ยที่ที่ไปทำมาเพราะว่า
เข้าใจไหมพี่ มันขัดใจอ่ะผมโอ้
เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันมัน
มันโง่อ่ะพี่
มันด่าเราอีกทีหรือว่ามันอะไรอีกทีอะที่ตินทำไว้อะก็เพื่อเราไงก็ถ้ามันลองอีกทีหนึ่งอะก็ฆ่ามันเลย
แต่ฆ่ามันไปเลยก็ได้นะมัน เออไม่ฆ่ามันตอนนี้เลยโนสน
ไม่แต่ติงอาจจะคิดแหละมันมันก็มันก็มีของในตัวแหละมันก็ฟาร์มมานานแล้วมั้ง
เออใช่มันมีตัวตนบนโลกใบนี้แฟรงค์ทุกคนมันมีตัวตนบนโลกใบนี้
ที่ตินคิดอะ แต่แต่ผมเมื่อกี้นี้ผมผมไม่ได้ไปชวนคนชวนคุยนะมาตินเป็นคนชวนคุยนะครับคนแรกนะเมื่อกี้นี้
อ่ะลุกลุกขึ้นมาสั่งเสียไอ้หนุ่ม
ถือว่า success นะคนดูผมบอกเลยครับว่า ใครชวนคุยก่อนเท่ากับคนนั้นแพ้ <coughs>
ไหนมึงถอดหน้ากากดิถอดหน้ากากดิ
มันกดตัวอะไรพี่
โอ้โหไอ้เชี่ย
ทำมือเป็นรูปมามา
เออ
เชี่ย
อีด
เฮ้ยหน้ามึงก็หล่อนะ
ไอ้หนุ่มหน้าหล่อแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ตายละไอ้มึงจะสั่งเสียอะไรไหมเผื่อเขาได้ยินเผื่อเขากำลังฟังอยู่ก็ได้
แน่ไอสัตว์รู้มุมกล้องซะด้วย หันมาทางนี้ แหน่ไอ้ที่นี่เล่นมุกอีก หันทางนี้เอออ่ะเฮ้ยผิดทางทางนี้ ทางนี้ ซ้าย แน่รู้มุมกล้องซะด้วยโอเคอ่ะ มีอะไรพูดดิ
พูดพูด พูดเลย
มีมีอะไรจะบอกเขาไหม
เหมือนคลิปสั่งเสียเหมือนจดจดหมายลาตาย
ไม่มีแล้วครับ
พูดเลยแบบพูดเลยแบบ
ไม่แบบเอ้ยรักรักเธอมากๆนะเขารักเธอมากเธอไม่น่าทิ้งเขาไปเลยเออแต่วันนี้เขาคงต้องไปก่อนแอะ
เออ เฮียแฟงโคตรเฮีย
ไม่มีครับไม่มี
มึงก็พูดอะไรซึ้งๆดิให้เขาสงสารน่ะ
เฮ้ยต้องมีต้องมีมั้งแหละมีมีอะไรในใจไหม ระบายได้นะเว้ย มีไหม โอ้เจ็บ
ไม่มีเลยครับ
ผมยอมรับทุกอย่างเองครับผมมันไม่ดีผมมันน่าเบื่อเขาเลยทิ้งผมไปครับ
พูดดิอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่ครับผมมันไม่ดีครับ
เห็นไหม
ผมมันไม่ดีครับทั้งที่ตัวผมไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่เขาทิ้งผมไปผมดีมาตลอดเลยครับ
ไอ้เหี้ยแฟง
แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงทิ้งผมไป
เนี่ยมันสมควรตายไหมคนแบบเนี้ย เห็นไหมผมมันไม่ดีครับอะ โอ้โห จะตายมึงยังนั่งอ่ะ แล้วแบบนี้มึงไม่ไปอยู่แก๊งอื่นถ้าถ้าสมมติปล่อยมึงไปนี่มึงไปอยู่แก๊งอื่นนี่มึงโดนมาตีนแทงมึงตายนะ ตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง